โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับเกม Summoners War Lost Centuria นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวทีมสายฟรี ไม่รี ไอ ดี นะครับผมเล่นมา ห้า วัน แล้วก็ขึ้น rank Diamond นะครับผม สามพัน ถ้วยมาได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาทีมจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมมามาดูในหน้ารูปแบบทีมกันเลยนะครับผม อันนี้คือทีมของผมที่ใช้ไต่มานะครับผมทีมโดยรวมเนี่ยจะเป็นสาย Damage เอ โอ อี นะครับผมแล้วก็จะมีตัว burst ด้วยนะฮะเอาจริงๆก็เป็นทีม balance นะครับผมแต่ว่า damage เนี่ยจะเน้นไปทาง เอ โอ อี หน่อยนะครับผมโอเคตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งที่หนึ่งผมใช้เป็นราคานนะครับผมจริงๆตำแหน่งนี้เนี่ยจะใช้เป็นแท้งตัวอื่นก็ได้นะครับผมเพราะว่าแทบจะไม่ได้ใช้ skill เลยนะครับผมเอามายืนเป็นเนื้อเฉยๆนะครับผม base เอช พี เนี่ยสูงนะครับ rune ที่ใส่ก็เป็น rune E นะครับผมเพิ่ม Max เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะไม่อธิบายถึง skill แล้วกันเนาะตำแหน่งนี้นะครับเพจตำแหน่งที่สองครับผมผมเอามาเป็นตำแหน่ง cycle นะเนี่ยผมผมใช้เป็นโพไซดอนนะครับตำแหน่ง cycle คือยังไงก็คือเนี่ยอ่ามายืนเป็นตัวที่สองนะครับเอามา cycle แบบอ่าถ้าเราไม่มีการ์ดที่ต้องใช้ตอนนั้นเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ ถ้าเรามีการ์ดที่ต้องใช้ตอนนั้น แต่ว่าไม่มีขึ้นมือนะครับผมเราก็สามารถกดทิ้งได้เลยนะครับผมสำหรับโพไซดอนนะก็คือจะทำ damage เอ โอ อี ใส่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็จะได้ลดความเร็วขั้นสองนะครับผมประกอบกับเลือดเยอะครับ base เอช พี สูงนะครับผมเอามายืนเป็นแท้งที่สองได้นะครับผมนะจะมีจังหวะสำคัญสำคัญที่ต้องใช้โพไซดอน cycle ก็มีนะครับผมแล้วก็ลดความเร็วนี่ก็ทำให้เรามี mana มากกว่าศัตรูนะครับในเวลาที่เท่ากันเนาะ rune ก็ใส่เป็น rune E นะครับผมเพิ่ม base เอช พี ไปตำแหน่งที่สามครับผมเบอร์นาหรือกิฟลมนะครับผม skill Tailwind นะครับเอามา buff ทีมโดยเฉพาะนะครับผมเพราะว่า mana นี่ใช้ก็ค่อนข้างจะต่อเนื่องครับเป็นทีมที่ต้องใช้ skill ต่อเนื่องค่อนข้างสูงนะครับผม mana ก็ต้องการเยอะนะครับ skill ก็คือจะ buff ความเร็วเพิ่มทั้งทีมแล้วเป็นความเร็วขั้นสองนะครับผมซึ่งไอ้ความเร็วเนี่ยก็จะทำให้ mana เนี่ยรีเร็วขึ้นนะครับผม rune ใส่เป็น rune Swift นะครับผมทำให้การกดใช้ skill ครั้งแรกเนี่ย mana ที่ใช้ลดลงไปหนึ่งนะครับผมตำแหน่งที่สี่ฮะเป็นเทสเลียนนะครับอ่าเทสเลียนตัวนี้เอามาเป็นตัว damage หลักนะครับผมเป็น damage เอ โอ อี หลักนะครับผมแบบชุดเดียวนะครับผม skill เขาก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมแล้วก็จะทำให้ติดเหม่อลอยนะครับเหม่อลอยก็คือปิด passive นะครับผมนะสามารถแก้ทางได้หลายตัวนะครับปิด passive เนี่ยแก้ทางตัวเขาเองก็ได้นะครับผมแก้ทางเทสเลียนเองแก้ทางฟินิกได้ดีเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่าเทสเลียนเนี่ย skill ของเขาจะดีมากๆเลยนะ passive ของเขาก็คือเวลาใช้ skill เนี่ยนะครับการโจมตีเนี่ยจะไม่สนธาตุก็คือจะชนะธาตุเสมอนะครับโอเค ไปต่อที่ตำแหน่งที่ห้าครับผม ใช้เป็นคอลีนหรือฮาปูไฟนะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้นะครับก็เอามา heal แล้วก็มา buff Attack ซึ่งดีมากๆเลยนะ ก็ skill ของเขาก็จะ heal พรรคพวกทั้งหมดนะครับผมโดย heal แรงตาม เอช พี สูงสุดนะครับผมแล้วก็มอบ Attack ขั้นสองให้ด้วยนะครับ rune เนี่ยที่ผมใส่จะเป็น rune E นะ เอ้ย rune Swift นะครับทำให้ buff ครั้งแรกเนี่ยเอ้ยกด skill ครั้งแรกเนี่ย mana ที่ใช้ลดลงหนึ่งนะฮะหรือจะใส่เป็น rune E ก็ได้นะทำให้ heal แรงขึ้นนะครับเคยผมลืมอธิบาย rune เทซาเลียนนะผมใส่เป็น rune A นะครับผมเพิ่ม damage นะฮะเอาจัดๆเลยนะครับผมสำหรับ deck นี้ อย่างที่หกฮะบาเลต้านะครับผมตัวยอดฮิตนะครับผมเจอบ่อยมากๆนะฮะ skill ว่า Flaming Thunder นะครับโจมตีศัตรูทั้งหมดและเสก damage ต่อเนื่องสองอันใส่เป้าหมายแต่ละตัวนานหกวินาทีนะครับผมก็คือจะทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็จะเผานะครับผมสอง stack สองก้อนเลยนะครับผมก็จะโดน damage รุนแรงมากๆนะ เป็นตัวที่ต้องระมัดระวังในการใช้ให้ดีครับผมต้องกะจังหวะดูว่าทีมเขามีตัวปลด buff ไหมปลดเอ่อมีตัวปลด debuff ไหมหรือว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยต้องกะจังหวะใช้ให้ดีๆนะครับผมซึ่งจะทำ damage ได้แรงมากๆเลยนะฮะ rune จะใส่เป็น rune A นะครับผมเพิ่ม damage ก็ตามนั้นนะครับตำแหน่งที่เจ็ดนะใช้เป็นคารีนะหรือหอกไฟนะครับผม skill ของเขาครับ Burning Spiral นะครับผมโจมตีศัตรูอย่างรุนแรงโดยไม่สนค่าพลังป้องกันนะครับผมพร้อมทั้งเสกห้ามฟื้นฟูใส่ก็คือจะตีเจาะเกราะนะครับตีเมิน defense นั่นเองแล้วก็จะทำให้ติดห้ามฟื้นฟูนะครับผมก็จะเป็นตัว burst หลักอ่า burst burst เดี่ยวหลักของทีมนะครับก็เอาไว้ขัดจังหวะศัตรูแบบขัดหมีอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผมขัดได้หลายตัวเลยนะครับผมขัดคามูนคามูนก็ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับก็ดีนะครับ rune จะใส่เป็น rune A นะ damage จะจัดเอาโป้งเดียวครึ่งหลอดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ rune ที่แปดครับลาพีสเนี่ยจะบอกว่าตำแหน่งนี้เนี่ยของลาพีสเนี่ยต้องยกให้นะฮะ เอ็ม วี พี ในหลายๆเกมมากๆเลยนะครับผมมา skill ของเขาครับ Retrieve Magic นะครับผมนะก็คือจะโจมตีศัตรูทั้งแถวแล้วก็จะได้โล่ตาม damage ที่ทำนะครับถามว่าทำไมเอามายืนหลังนะครับผมก็คือเราจะเอามาเป็นตำแหน่งพลิกเกมเอามาเป็นตำแหน่งปิดแนวหลังได้นะครับก็คือถ้าแบบสมมุติว่าแนวหน้าเขาตายหมดเนี่ยเหลือแต่แถวหลังตัว damage ส่วนมากเนี่ยจะเป็นพวกธาตุไฟนะครับแล้วลาพิสเนี่ยเป็นธาตุน้ำสามารถทำ damage ได้รุนแรงมากๆแล้วดูดโล่ได้รุนแรงมากๆนะฮะสามารถ หนึ่ง วี สี่ กับธาตุไฟได้ดีๆเลยนะถ้ากะจังหวะใช้ดีๆนะครับผมดูจะใส่เป็น rune A นะครับผม damage จะจัดดูดเกราะแรงๆนะครับมาดูของท่านทางด้านของ spell กันบ้างนะครับ spell ชิ้นแรกฮะผมใช้เป็น Flame Strike นะครับ Flame Strike ก็จะยิงลูกไฟนะครับผมใส่ศัตรูแถวหลังทั้งแถวแล้วก็จะทำให้ติด stun สามวินาทีนะครับผมพร้อมทั้งมีความเสียหายด้วยจำนวนหนึ่งนะครับผม skill นี้เอาไว้ขัดได้ดีนะครับผมสมมุติว่าตอนนั้นเนี่ย เราไม่มีการ์ดแก้ทางเขา แล้วเขาใช้ skill เนี่ยเราสามารถยิง Flame Strike ขัดได้นะครับผมเพื่อที่จะถ่วงเวลาต่อไปได้นะครับ หรือเอามาใช้ช่วงหลังเพื่อเป็นการเรียกดึงจังหวะในการพลิกเกมของเราก็ได้นะครับผมดีมากๆเลยนะ อันต่อไปฮะ spell ยอดฮิตนะ Transfer นะครับผม อธิบายไม่ยากครับผม โยก debuff ฝ่ายเราไปใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทั้งหมดนะ แกะได้ทุกอย่าง เคาน์เตอร์ได้ทุกอย่างยกเว้นเปลวเพลิงอมตะของฟินิกซ์นะครับ เอามาเคาน์เตอร์คำสาปเท็ดดี้ก็ได้นะ เพราะว่าคำสาปเท็ดดี้ถ้าเราล้างเนี่ยจะติด stun ใช่ไหม อันนี้เราก็โยกไปคืนได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำ damage ด้วยจำนวนหนึ่งเนาะ เอาไว้ใช้เคาน์เตอร์ได้ทุกอย่างนะครับผม กะจังหวะใช้ดีๆนะครับ อีกอันนึง อันสุดท้ายเป็น Soul Cleanse นะครับ Soul Cleanse เนี่ยก็เอามาเป็นตัวล้าง buff นะครับผม เอามาเป็น spell ล้าง buff เพราะจ่ายแค่สองนะครับผม ความคุ้มค่าเนี่ยมันจะมีอยู่นะครับผม อย่างเช่นเขาบาเลต้ามาสี่ mana อย่างเงี้ยเราใช้สอง mana ล้างนะครับ แล้วก็จะได้ mana คืนด้วยนะครับผม ความสามารถก็คือล้าง debuff ออกจากพันธมิตรทุกคนนะฮะ แล้วก็จะ heal ด้วยจำนวนหนึ่ง แล้วก็จะได้รับ mana คืนนะครับ ต่อ debuff หนึ่งอันที่ปลดไปมากสุดสามหน่วย นั่นเองนะครับผม ความคุ้มค่าเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะสำหรับ Soul Cleanse นะครับ โอเคนะครับผม ก็จะไม่มีแมตช์ให้ดูนะ เพราะว่าถ้าอัดตอนแมตช์เนี่ย lag มากเลย แล้วก็อาจจะไม่ได้พูดนะครับ เพราะว่าต้องใช้สมาธิเล่นเยอะมากนะครับ เพราะว่าเลเวลอย่างที่เห็นนะ เลเวลไม่ได้สูงนะครับผมทีมผมก็ ถ้าเอาไปเล่นเนี่ยต้องสมาธิดีๆนะกะจังหวะดีๆนะครับผมเกมนี้เลเวลสำคัญมากเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญกว่าคือจังหวะ ความยับยั้งชั่งใจในการกด skill นะครับ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีเปิดสกอร์ แล้วก็ลุ้น legend ตอนขึ้น rank Diamond กันนะครับผม โอเค ไปกันเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาถึงหน้าเปิดสกอร์กันก่อนเลยนะ นะครับ ก็สุ่มได้ครั้งหนึ่งนะครับ ผมมีคัมภีร์ห้าอันกับเพชร หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมก็กดสุ่มไปก็จะใช้ห้าเล่มกับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะดอง summon โบราณกาลมาเปิดในคลิปด้วย แต่ว่าใจแตกนะฮะ ใช้ไปก่อน โอเคมา เอากันเลยนะ ส้มมาหน่อยมา โอเค จะแหลกเล็กน้อยนะ ผมต้องขออภัยนะครับผม พอดีว่าคอมพิวเตอร์ไม่ได้ดีมาก โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะ เปิดเจออ้าว ตัวใหม่เหรอ อ๋อ โอเค บลัดสเตน นะครับ ไม่เป็นไร ดูไม่ได้เลย ยี่สิบห้า ขอแบบตัวใช้งานได้ไหมเนี่ย ยี่สิบห้า เนี่ย ไม่ได้ใช้ Reflection Shield ก็ไม่ได้ใช้ โอ้โห ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะ ไม่มีตัวใช้งานเลย โอ้โห โอ้ ห้า ไอ้เปรต โอ้ยเลเวลชิว โอ้โหพีเรียหนักเลยอะได้คูณยี่สิบห้ามาสองอันเนี่ยไม่ได้ใช้ทั้งสองอันนะครับโอเคมาเลย โอ้โหคูณสาม โอ้โห คาร์เลสเวลนะครับคูณสามไม่เป็นไรไม่ได้ใช้ นะครับโอเคมาการม่วง ไม่อะ มีจิ้งจอกก็ดีนะดีดีตัวนี้ดีนะครับยังไม่มี นะฮะโอเคเล่นมาจนถึงไดมอนด์แล้วยังไม่มีจิ้งจอกนะ โอเคเรามาลุ้น legend กันว่าจะได้อะไรส่วนตัวผมอยากได้เอลินอร์มากๆเลยนะครับเพราะผมยังไม่มี นะครับในทีมก็ยังไม่มีตัวล้าง buff ก็เลยใส่ใส่เป็นโซคลีนมาแทนถ้าได้เอลินอร์มานี่ก็จะดีมากๆเลยนะครับไป มาฮะ โอ้โห นิกกี้ฮะ คำสาปเท็ดดี้ซ้ำมีแล้วนะแต่ว่า ก็ดีอะแต่ว่าไม่ได้ใช้นะฮะ อือหือเลเวลแปด ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้น เดี๋ยวเจนแจกกันต่ออีกใบหนึ่งนะครับมาเอานะ มับ เอ๊ะ แลกนาลองนะคามิล่าซ้ำฮะ ซ้ำไม่เท่าไหร่ผมไม่ได้ใช้ด้วยนะครับผมโอเค ได้เลเจนด์สองตัวเจ๊งสองตัวเลยนะครับผม